พี่น้อง คือเพิ่นเตรียมไว้แล้วนี่ประเทศไทยนี่คือท่อนี่ท่อ พี วี ซี นะนี่นี่ท่อ พี วี ซี เพิ่นเฮ็ดไว้แล้วนี่หมายความว่า กรุงเทพเนี่ยเพิ่นก็เตรียมเนาะเตรียมเอา สายไฟลงใต้ดินแล้ว เห็นบ่ เราสิเห็นเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดไป แล้วก็เป็นบล็อกเพิ่นวางไว้วางไว้อะนะ เพิ่นเฝ้า ถ้าแต่ว่าร้อยสายแค่นั้นเองนี่ ร้อยสายไฟขึ้นแค่นั้นเองก็ สายระยงระเยงในกรุงเทพเราสิบ่เห็นอีกแล้วอีกบ่โดน อันนี้เป็นซอยลาดพร้าวร้อย ยี่สิบหกเนาะหรือว่าร้อยยี่สิบหกนะพี่น้อง เราสิเข้าไปเล่นเราบ่เคยเข้าจักเทื่อแล้วเห็นเขาว่าข้างในนี่แบบ ผู้ดีผู้ดีเพิ่นว่านะเพิ่นเฮ็ดซอยตัวนี้ซอย ดีซอยใหญ่ เราสิไปไปเล่นนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เห็นเขาว่ามีครบทุกอย่าง มีโรงแรมอพาร์ตเมนต์ มีคอนโดมิเนียม มีชุมชน มีมีอาคารการไฟฟ้า อันนี้ก็มี แต่ว่าฟุตบาทมาก็ดีนะมันก็ทำสำเร็จแล้วเนาะเป็นซอยที่ เป็นซอยที่สำเร็จแล้วพี่น้องเป็นซอยที่แบบว่าบอกจะได้ว่าเป็นซอยที่เจริญแล้วนะบ่มีการก่อสร้างบ่มีหยังเลยเนาะ มีบ้านคนมี เอ่อ โรงแรมมีคอนโด ถนนก็มีคลื่นมีอะไรมัน เออถือว่าดีเป็นโรงแรมหรือคอนโด โอ้รถวิ่งเร็วกันแท้ข้อยย้าน มันอาจจะมีของเหมือนกันนะเข้ามาข้างใน มีร้านอาหารตามสั่งตามเซิง เราสิมาเล่น โอ้มีของเนาะพี่น้องเนาะ นี่อาจสิไปทะลุรามได้เดะนี่ ทะลุได้บ่บ่แม่นเนาะนี่เป็นคลองโอ้ ดูถนนน่ะอันนี้ซอยเด้อพี่น้องเห็นบ่ ซอยนี่ซอยใหญ่โตมโหฬารอีหลีนี่ ซอยหรือมันเป็นถนนเนาะ เพิ่นเขียนบอกเลยสามสิบ สามสิบคือให้วิ่งได้แค่สามสิบวันในซอยว่าชุมชนอยู่หลายเนาะ นี่ โอ้ อันนี้ฮอดไสแล้วก็ไปเรื่อยๆเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นหยัง เป็นโรงเรียนบ่ โรงเรียนหรือว่าสนามอิหยังเดี๋ยวเราอ่านดูก่อนโอ้มีป่าหย่อมๆนำแท้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้พอเข้ามาข้างในเข้ามาข้างในเด้อ ที่แรกเราคิดว่าสิมีแค่ ในอะ นั่นพอมาข้างในโอ้มีตึกอาคารบ้านเรือนโปรดขับรถความระมัดระวังมันเป็น โรงเรียน ลาดพร้าวโอ้เป็นโรงเรียนมีโรงเรียนเฉย อ้าวโอ้ที่พ่อเข้ามาข้างในอ่ะอ่ามาข้างในเขามีคอนโดมีอพาร์ตเมนต์เฉยเลย อันนี้ปั่นมาตั้ง นานเลยปั่นมาเป็นกิโลหน่อยๆเลย โอ้ นี่ มีคอนโดอพาร์ตเมนต์ แต่ว่าไผเช่าห้องแถวนี้ต้องมีรถมอไซค์รถนำ เพราะกลางค่ำกลางคืนมา เวลาไปนู่นไปนี่มาเราต้อง ครับโอ้มีแต่คอนโดทุกอย่าง โอ้พอเข้ามาเป็นต่างเลยเนาะเป็นแบบต่างไปเลยที่แรก อยู่ข้างนอกคิดว่าสิบ่มีหยังเนาะพอเข้ามาป๊าดมีทุกอย่าง เออเห็นบ่พี่น้องเห็นน่ะ อันนี้ในซอยนี่ นี่ซอยโอ้โหเป็นอิหยัง มันมีโรงงานมีมีบริการห้องพัก สวยอีหลี โอ้เป็น แอนนา มีคอนโดมี อพาร์ตเมนต์สวยๆสวยๆทั้งนั้นเลยเว้ย มีโรงงานหยังแถวนี้ทำไมคนมาชุมชนอยู่ ที่ลึกลับขนาดนี้พี่น้อง ไปทางใดดี อูลุกโลด ไปพอเราจะ ขอกลับหน่อยหนึ่งเนาะ โอ้โหนี่เมืองเอ้านี่พี่น้อง อันนี้ซอยลึกๆเข้ามาแล้วนะ มีคอนโดมี อพาร์ตเมนต์ ไผบ่เคยเข้ามาคิดว่าเข้ามาข้างในเป็นบ้านคนชุมชนคนบ่แม่นเด้อเข้ามาข้างใน มีแต่ตึกคอนโดทั้งนั้น คือว่าแหละ ตรงนี้เราเบิ่งแค่ ถนนในซอยก็รู้ว่าซอยมันมันมันบ่แม่นซอยน้อยๆออดหลอดไปเนาะเป็นซอยใหญ่ นี่เห็นบ่ วิ่งได้สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันเลยมี อ่ะสมมุติถ้าเป็นซอยน้อยๆเข้าไปเหมือนของเราเคยเข้าไป เข้ามาแล้วมีเซเว่นบ่นี่มีเซเว่นเฉย อ่าถ้าซอยหลอดไปนี่มันสิบ่มีขนาดนี้อันนี้มีทุกอย่าง มันพี่น้องเห็นอยู่ใน ในซอยนี่ แสดงว่า แถวนี้ต้องมีคอนโด มีอพาร์ตเมนต์หลาย ตึกอิหยังตึกมันต่างประเทศเลย อิหยังวะ โรงเรียน อู้ ต้นกล้วยก็มีพี่น้อง ในกรุงเทพมีบ่ มีต้นกล้วย โอ้โห มีสวนผัก แบบนี้แล้วสดชื่นดี เป็นโรงเรียน ใจกรุงเทพมีพี่น้อง นี่คิดถึง ตอนมาอยู่กรุงเทพแรกๆกันเนาะ หวานลาวมาก็เฮ็ดงานก่อสร้างพี่น้อง เฮ็ดงานก่อสร้าง ที่พักก็สิประมาณนี้แหล้วเนาะ ต้นไผ่นะ มีแต่ต้นไผ่ทั้งนั้นพี่น้อง เออ ต้นไผ่มาปลูกในกรุงเทพก็มีเว้ย คิดฮอดบ้านเด้เห็นต้นไผ่แบบนี้ ต้นไผ่ลมพัดมาดังฟุบฟับฟุบฟับเลย ในกรุงเทพมีต้นไผ่เฉย เป็นสวน อันนี้โรงเรียน โรงเรียนสองภาษาลาดพร้าว โอ้ อันนี้เป็นโรงเรียนสองภา เป็นโรงเรียนสองภาษา สองภาษาลาดพร้าว อาจสิภาษาหยังแหน่แต่รูปทรงแล้วเหมือน ต่างประเทศแน่นะ ผสมไทย อาจจะ สองภาษาจั่งใด เพราะว่าลาวก็บ่รู้คือกันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ มี เออ เหมือนอยู่บ้านแม่ยายอยู่อุตรดิตถ์เลย มีมะม่วง มีมะละกอ <laughs> มีมะละกอน้อยๆ บักหุ่งอะพี่น้องนี่ เพิ่นปลูกเนาะ เออ มักอะ แบบนี้สวนบัดนี้ มะม่วงอะ มะม่วง เออ มีมะม่วงเฉย มะม่วง มาให้เบิ่งให้ดูซอยเนาะ บ่ธรรมดา แล้วพอลาออกทางใดบัดนี้ งงแล้วบัดนี้ ออกตามเพิ่นนี่ละ ก็ปั่นมาตั้งไกลเนาะ ปั่นมาไกลดีนะ มีแต่บ้านคน บ้านคนรวยทั้งนั้นนะ นี่ บ้านไม้ผสมจริง โอ้ อันนี้เป็นบ้านคนรวยๆทั้งนั้นนะ อืม อันนี้เป็นคลอง คลองแสนแสบ ออกทางนี้ก็ได้นะ โอ้ คลองไปซั่น อู้ ปลาน่าจะหลาย เข้าเต็มถนนใหญ่แบบๆนะ เออ ร่มรื่นดีแท้นะ อันนี้เป็นบ้าน มีแต่บ้านคนนะบัด เนี่ยคนก็สิซอยเนาะซอยก็ซอยแบบซอยกว้างนะซอยใหญ่ ทำให้ผู้คนอยู่หลายเนาะข้างในมันเลยมี ตึกอาคารคอนโดหลายนะมีโรงเรียนนำ มันบ่แม่นซอยน้อยๆเดะ น่าอยู่ซอยแถว ลมพี่น้องลมมากกรุงเทพ อากาศดีๆ นะแป๊บนี้เวลาก็ปั่นมาฮอด ถนนใหญ่เลยพี่น้อง แล้ว เข้าไปเบิดกิโลกว่า คือ เอาเป็นว่าส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะถ่ายให้เบิ่งก็หลายคลิปแล้วพี่น้องมาจอดหน้าเซเว่นคือเก่า เอาว่าผู้อ่านลาวขอตัวเนาะแล้วมีโอกาส ดีๆไปถ่ายคลิปความสวยความงามกรุงเทพให้เบิ่งอีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะจะฝากกดไลค์กดติดตามผู้ลาวในเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับสบายดี